วัยเก๋าฉลาดรู้เน็ตตอน เรื่องลับลับ
คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงอะไรแจ้งเตือนเนี่ยแต่เราเป็นคนดีไม่เล่นมือถือระหว่างขับรถเดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่บ้านก็แล้วกัน ปู่ต้ามันทำอะไรอีกแล้วลงไปดูหน่อยดีกว่า
โอ้ย โอ้ยหลัง โอ้
ทำอะไรของแกน่ะ
ก็ฉันกำลังประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่ใช้ไปซื้อข้าวได้นะสิ ถ้าฉันทำสำเร็จก็จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อเอง แล้วก็ไม่ต้องรบกวนลูกหลานด้วยนะ
<laughs> แกนี่มัวแต่ประดิษฐ์ของแปลกๆ เดี๋ยวนี้โลกเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่า Delivery แล้วเว้ย ถ้ามีมือถือก็แค่โหลดแอปก็มีคนไปซื้อข้าวแทนให้แล้ว แถมเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มีแทบจะทุกแอปพลิเคชัน มีสินค้าแทบทุกประเภท ไม่ต้องประดิษฐ์หุ่นยนต์หรอก
แต่พวกซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ย ฉันเห็นข่าวมีคนโกงกันบ่อยเลยนะ เราจะระวังกันยังไงได้ล่ะ
ก็ก่อนที่เราจะโอนเงินให้ใคร เราก็ต้องตรวจสอบบัญชีชื่อของผู้ขายว่ามีประวัติโกงหรือเปล่า ง่ายๆ แค่เข้าไปที่ www.blacklistseller.com ศูนย์กลางการตรวจสอบคนโกงออนไลน์ ก่อนที่เราจะทำการโอนเงิน เป็นด่านแรกก่อนจะชำระเงินให้ใคร หรือจะปรึกษาที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์ที่เบอร์ 1212 ก่อนก็ได้นะเขามีประวัติพวกหลอกลวงเยอะเชียว
แต่เศรษฐกิจแบบนี้ ถ้ามีมิจฉาชีพหน้าใหม่ที่ไม่เคยมีประวัติล่ะ เราจะทำยังไง
งั้นทุกครั้งที่คิดจะซื้อของออนไลน์ ก็พิจารณาให้แน่ใจ อย่าเห็นแก่ของราคาถูก เพราะอาจจะได้ของปลอม หรืออาจจะไม่ได้ของเลย เก็บหลักฐานการซื้อขายไว้ให้ดีทุกขั้นตอน ทั้งบัญชีที่เราใช้โอน และบัญชีที่เราโอนไปจำนวนเงินต่างๆ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็คิดซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ บางทีมันให้เราโอนเงินไปให้เหยื่ออีกคน แล้วไปหลอกเหยื่อว่าโอนเงินผิด แล้วให้โอนให้บัญชีของมิจฉาชีพเองก็มี ถ้าแบบนี้ต้องติดต่อให้ธนาคารโอนไปเท่านั้น อย่าโอนเองเด็ดขาด
แกนี่ก็ความรู้แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สิ คนเท่แบบฉันไม่ถูกใครโกงง่ายๆหรอก
ว่าแต่ มือถือแกแจ้งเตือนอะไรมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว บัตรก็อยู่นี่ แล้วทำไมยังมีข้อความแจ้งการจ่ายเงินผ่านบัตรส่งมาละเนี่ย
ใจเย็นๆสิตาบุญ นึกให้ดี ผูกบัตรนี้ให้ใครใช้อีกไหม
ไม่นะ ไม่ ฉันใช้บัตรนี้คนเดียว แต่ เมื่อเช้า หนูเลดี้มารับจ็อบทำความสะอาดบ้านฉัน ฉันว่าฉันแปะกระดาษที่จดเลขบัตรเครดิตกับ CVV ไว้แถวแถวจอคอม เพราะฉันจะได้กดซื้อของได้เร็วๆ
ว่าแล้วไหมล่ะ มากันแล้วเหรอ
อัครเดช
อัครเดช ฉันคิดแล้วไม่มีผิด คนที่จะทำเรื่องชั่วพวกนี้มีไม่กี่คน จุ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 คุณปู่รู้ไหมฉันน่ะไม่ได้ต้องการเงินหรอกนะ แต่แผนการที่แท้จริงของฉันน่ะคือการล่อแกออกมาต่างหากปูต้า ฉันจะส่งแกไปอยู่ดาวอังคาร ฉันจะได้เป็นอัจฉริยะคนเดียวบนโลก ว้าฮ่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 า
ฉันไม่ได้รู้เรื่องความแค้นอะไรของพวกแกสองคนหรอกนะ แต่ฉันแค่อยากรู้ว่า แกให้หลานแกมาขโมยบัตรฉันไปใช้หรือเปล่า
ก็ใช่นะสิ อยากแปะข้อมูลบัตรไว้โชว์ล่อตาล่อใจคนอื่นทำไมอ่ะสะเพร่าจริงๆเลยนะ <laughs> ตอนเนี้ยเด็กนั่นเอาไปเติมเกมหมดแล้วละมั้ง ขอบคุณสำหรับคำสารภาพนะ ฉันอัดเสียงไว้หมดแล้วละ
คุณอัครเดช คุณรู้ไหมว่าทำแบบนี้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 269/5 นั่นก็คือ การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังถือเป็นความผิดทางอาญาที่ไม่สามารถยอมความได้ แม้ว่าจะนำเงินมาชดใช้ให้ภายหลังก็ตาม
หน่อย คิดว่าจะยอมให้จับง่ายๆเหรอ
พวกเราตามไป
ฉันขอโทษแกด้วยนะตาบุญ แกเลยซวยไปด้วย
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันโทรไประงับการใช้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็เก็บหลักฐานไว้ดำเนินคดีเผื่อไว้ด้วย ดีนะ ที่ฉันใช้แอปธนาคารไว้แจ้งเตือนเวลามีการชำระเงิน
ต่อไปแกก็ต้องสมัครใช้บริการ OTP ด้วยนะ ไม่ใช่ใช้แค่แจ้งเตือนเวลามีธุรกรรมขึ้นมา เวลาจ่ายอะไร เขาจะได้ส่งรหัสมาให้แกกรอก เพื่อยืนยันตัวแกเองอีกที อย่างหนูเลดี้ก็กดซื้อของอะไรไม่ได้
ขอบใจมากเพื่อน
แล้วก็ข้อมูลสำคัญโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง รหัสผ่านหรือ password ก็อย่าเที่ยวไปแปะโชว์คนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าอีกล่ะ ฝากไว้ก่อนนะ
หยุดนะ